อันนี้ สองจุดสี่ นะคะ อันนี้คือมีกลิ่นหอมแล้วนะ นี่ เปลือกบางนะคะ เปลือกบางนะคะ เนี่ยพอมีกลิ่นหอมแล้วแกะได้เลย กรีดตามร่องค่ะ นี่ หรือถ้าใครไม่รู้นะคะ นี่ ตูดนะคะ ตูดนะคะ วิธีการปอกทุเรียน นี่ เฉือนตูดค่ะ เห็นไหมคะ พอมันสุกแล้ว มันจะแตกนะคะ เนี่ย มันจะแตกเลยค่ะ ตามร่องเลยค่ะ เนี่ย เนี่ย นี่ค่ะ ตามร่องเลยค่ะ นี่ ตามร่องเลย เนี่ย อันนี้ก็มีเนื้อนะคะ ปอกง่ายค่ะ เอาง่ายๆว่ามีกลิ่นมีกลิ่นแล้วนะคะ กรีดเป็นสามเหลี่ยมก่อนนะคะ แล้วก็เจาะดู แล้วก็แตะดูนะคะ แตะเนื้อดู ว่าเราชอบหรือยัง แต่ถ้าแบบว่าเออ มันแข็งไป เราก็ปิด ปิดให้สนิทนะ ตรงรูสามเหลี่ยมอ่ะ นี่ นะคะ ปิดให้สนิท นี่ มีกลิ่นนิดนึงนะคะ ปอกได้เลยนะคะ อย่าทิ้งไว้นาน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนิ่มเกินไปนะคะ ปอกไม่ยากค่ะ นี่ ฉีกได้เลย ฉีกได้เลย เนี่ย ฉีกได้เลยค่ะ นี่ อันนี้คือให้ดูนะคะว่าภูใหญ่แน่นอนนะคะ แล้วคือคัดลูกสวยๆมานะคะ แล้วดูเปลือกนะคะ นี่ จะผ่าให้ดูเหรอ โห ไม่อยากจะผ่าเลยแบบเพราะยังไม่ได้กินไง อันนี้คือจะผ่าให้ดูนะคะ เผื่อแบบไม่เชื่อไม่มั่นใจนะคะ ผ่าเองแบบง่ายๆ ไม่ยากค่ะ นี่ เห็นป่ะ เนื้อเล็กค่ะ ไม่ใช่เนื้อเล็ก เม็ดเล็ก พูดผิด พูดผิด เม็ดเล็กนะคะ นี่ สุดยอดค่ะ โอเค นี่ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จากลูกหนึ่งน้ำหนักสอง เท่าไหร่วะ สองจุดสี่ นะคะ เราจะได้เนื้อกันประมาณเท่าไหร่ จากสวนค่ะ ตรงๆเลยนะคะ นี่ แป๊บนึงโอ๊ย ไม่มีถุง ไม่มีถุงมือไงที่สำหรับแกะทุเรียนอะเราเลยแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้อยากแกะ แล้วก็เราไม่ใช่แม่ค้าทุเรียนโดยตรงเนาะเราไม่รู้หรอกว่า เนื้อไก่ฉีกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือซื้อไปค่ะ แล้วก็อยากได้เนื้อไหนก็เนื้อนั่นแหละค่ะ เพราะเราแค่เอามาขายให้เฉยๆนะคะ เราว่ามันอร่อยเราก็เลยเอามานะคะ อยากให้ทุกคนได้กินของที่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันนะคะว่า มันได้เท่าไหร่ จากน้ำหนัก สองจุดสี่ นะคะ ได้หรอก จากน้ำหนัก สองจุดสี่ นะคะ เรามาดูกัน อันนี้ เดี๋ยว เห็นกิโลไหมอ่ะ อ่ะ นี่นะคะ เห็นเนาะ อ่ะ อันนี้คือเอาออกนะ อืม น้ำหนักเท่ากันนะคะ กล่องเท่ากันนะคะ น้ำหนักที่ได้นะคะ แปดร้อยห้าสิบ นะคะ อันนี้คือน้ำหนักที่ได้นะคะ เกือบหนึ่งกิโลนะคะ อันนี้คือเกือบหนึ่งกิโลนะคะ น้ำหนักที่ได้นะคะ แล้วก็ลูกหนึ่งหนัก สองจุดสี่ นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ได้เนื้อเกือบหนึ่งกิโลนะคะ นี่ โอเค แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เม็ดเล็ก นะคะ นี่